มาเบิ่งหน่อไม้ใหญ่พี่น้อง พุ้นหน่อไม้ใหญ่ เอ้ย หน่อไม้ใหญ่ พุ้นน่ะ เบิ่งหน่อไม้ใหญ่พี่น้อง นั่นหมอลำทศพรน้อยสายลมหวล เพิ่นโซนหน่อไม้ใหญ่
ไปขาย
โอ้ย ตอนซ่อนเนาะ
ไปขายยากได้ เพราะว่าเอาไปปงไว้ในบ้านนั่นล่ะ
ป่าหน่อไม้ใหญ่พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน กับสาว Rissty พาเลาะเนาะ มื้อนี้สาว Rissty พาเลาะมาอันป่าหน่อไม้
ฟันเอา ฟันเอาหน่อใหญ่ อยากได้หน่อใหญ่ ข้อยอยากได้หน่อใหญ่ดอก แต่ว่าฟันให้จำมีกติกาอย่างเดียว ฟันให้จำดินโลด
จำแล้ว
จะสิไปฟันขึ้นสูงๆ เออ คันฟันบ่จำดินนั่น
เฮ้ย
บ่เกิด คันบ่เกิด
เออ มาเบิ่งหน่อไม้ใหญ่พี่น้อง ผมมาเบิ่งหน่อไม้ใหญ่